สวัสดีครับ อยู่กับบอมชลักนะครับจาก Motorbike Guru นะฮะข้างหลังผมนะฮะ Yamaha Riding Academy นะครับสถาบันอบรมของทาง Yamaha สำหรับใครที่คุ้นเคยในเรื่องของการมาอบรม ไม่ว่าจะเป็นรถคลาสเล็กหรือว่าบิ๊กไบค์นะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันนะครับอ๋อเห็นข้างหลังผมนี่เป็นรถสปอร์ต automatic พรีเมียมนะครับ เราจะมีทริปไปที่พัทยานะฮะโดยจะเป็น Yamaha NMAX 155 ตัวใหม่ ก็ไม่ได้ขี่มานานแล้วครับ ไปขี่ทางไกลไปทำกิจกรรมต่างๆ สนุกๆ วันนี้มีกิจกรรมที่จะให้ท้าทายกันมากมายนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าคลาส 155 cc เนี่ยเวลาขับขี่ทางไกลแล้วมันตอบโจทย์ได้ดีแค่ไหนนะครับ ครับเราก็น่าจะได้เวลาที่จะมา สรุปขี่มาจากกรุงเทพสู่พัทยา ก็ท่องเที่ยวด้วยภายในตัวเมืองด้วยนะครับ ก็อยู่ประมาณที่ 140 กิโลละนี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้ขี่ Yamaha NMAX 155 Connected มาไกลถึงพัทยา โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะครับ ประทับใจในสมรรถนะทุกๆอย่างของ NMAX การวางตำแหน่งแฮนด์มือ วางเท้า floorboard การมองเรือนไมล์นะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวมากทำให้สรีระร่างกายของเราเวลาขี่เนี่ยมันขยับตัวน้อยมาก เบาะก็นุ่มนั่งสบาย กันน้ำได้ดีลุยฝนมาไม่มีปัญหานะครับ แล้วตัวรถด้วยความที่เขาเป็นคลาส 155 ซีซีเนี่ยครับมันเป็นรถที่เหมาะกับคนเอเชียมองงี้ดีกว่า มันเป็นไซส์ที่แบบให้ความคล่องตัวสูงแล้วเราควบคุมได้ง่ายเพราะว่าเขาไม่ได้หนักเกินไปแล้วทำให้เราสบายกับการขี่ทางไกลยิ่งพิสูจน์ได้เลยว่ามันสบายมากๆ เพราะว่าเราไม่เมื่อยล้าแล้วก็สมรรถนะของเขาเวลาจะเร่งแซงหรืออะไร ผมว่ามันก็ดีนะ ถ้าเกิดไป 125 เนี่ยมันก็อาจจะ เหมาะกับการใช้งานในเมือง แต่พอมันเป็น 155 เนี่ยมัน cover หมดเลย เอาแค่ว่าเที่ยวชิวๆ long weekend วันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ย 200 กิโลเมตรจากกรุงเทพมันสบายๆมากเลยสัมภาระใส่ใต้เบาะแล้วก็พกกระเป๋ามัดไว้ก็ได้ หรือว่าสะพายหลังก็ได้นะครับ มันโอเค อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจคือความประหยัดครับคุณผู้ชมรุ่นนี้ NMAX เนี่ย 44 กิโลลิตรนะครับ อันนี้ขี่ไม่ได้ปั้นนะก็ขี่เดินทางมาเรื่อยความเร็วเดินทางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่คันเดียวตอบโจทย์ Daily Use ใช้งานไปทำงาน ท่องเที่ยววันหยุดสุดสัปดาห์มาพัทยาหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ มันให้ความประหยัดให้สมรรถนะที่เพียงพอขี่สนุก ผมบอกเลยนะว่าด้วยงบประมาณไม่เกินแสนเนี่ยไม่ต้องลังเลเลยนะ ต้อง NMAX